กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
วันนี้ครับเรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปากคลองบางกอกน้อยนะฮะหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะทราบกันดีอยู่นะครับว่าปากคลองบางกอกน้อยนี่อยู่ตรงไหนที่ไหนนะมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับแต่ก็มีบางคนบางกลุ่มนะเช่นตัวผมเองนี่ก็ไม่ไม่ได้ทราบถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของปากคลองบางกอกน้อยสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เองนะฮะสุนทรภู่เนี่ยอยู่วังหลังคนบางกอกน้อยฝั่งธนบุรีแผ่นป้ายประวัติศาสตร์เล่าประวัติย่อสุนทรภู่ตั้งอยู่ริมกำแพงแก้วปากคลองบางกอกน้อยมารดาของสุนทรภู่เนี่ยเป็นพระนมองค์พระบิดาในกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขตั้งบ้านเรือนอยู่ริมกำแพงวังหลังด้านเหนือสุนทรภู่จึงเติบโตในวังหลังเข้าเรียนที่วัดชีปะขาว ซึ่งอยู่ริมคลองบางกอกน้อยดังที่เขียนเอาไว้ในนิราศสุพรรณณบริเวณนี้ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลศิริราชอดีตเป็นพระราชวังของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขพระองค์ทรงออกรบเผชิญศึกหลายครั้งหลายคราวรวมถึงสงครามเก้าทัพในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเพื่อปกป้องบ้านเมือง ให้มีเอกราช พระหัตถ์นั้นจับกระชับดาบอยู่ท่ามกลางสมรภูมิเกือบตลอดพระชนชีพพระองค์คือวีรชนของชาติสำหรับคนรุ่นใหม่ครับอาจจะไม่เคยเห็นภาพ ไม่เคยมีแบบอาจจะไม่มีภาพจำของวิถีชีวิตริมคลองนะครับหาก จะเอ่ออยากรู้ว่าชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยผูกพันกับคลองอย่างแน่นแฟ้น อย่างไรแล้วเนี่ยนะมีเกิดขึ้นในคลองมีอะไรเกิดขึ้นในคลองเนี่ยบางคนที่อาศัยอยู่ริมคลองเขาทำอะไรกันเส้นทาง ของคลองเนี่ยพาไปที่ไหนนะสัญจรกันยังไงอารมณ์สังคมจิตใจวัฒนธรรมประเพณีของชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คงมีผู้ที่คุ้นเคยอยู่กับคลองตัวจริงเท่านั้นที่เป็นผู้รู้นะฮะแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวสู่คนรุ่นหลังให้ได้ดีที่สุดนั่นเอง บางกอกครับเป็นชื่อโบราณซึ่งยังไม่รู้ความหมายที่แท้จริงอย่างชัดเจนในปัจจุบันนะ บ้างก็กล่าวว่าหมายถึงลักษณะของพื้นที่ที่มีคูคลองตัดกันไปมาจนพื้นที่เนี่ยกลายเป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบจึงได้ชื่อว่าบางเกาะนะครับแล้วก็เลื่อนมาเป็นบางกอก บ้างก็เอ่อว่าแถบนี้เนี่ยเคยมีต้นมะกอกน้ำขึ้นอยู่ชุกชุมเลยได้ชื่อตามต้นไม้ว่าบางมะกอก นะครับโดยยังมีชื่อวัดมะกอกนอก แล้วก็มะกอกในนะตั้งอยู่ต่อมากร่อนนะกร่อนเหลือแต่เป็นคำว่าบางกอกเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะฮะพื้นที่ที่เรียกว่าบางกอกเนี่ยควรตั้งอยู่สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ขุดลัดขึ้นในสมัยสมเด็จพระชัยราชาพุทธศักราชสองศูนย์แปดห้า ทำให้แม่น้ำอ้อมสายเดิมกลายเป็นคลองซึ่งใช้ชื่อตามชุมชนว่าคลองบางกอกใหญ่ และก็คลองบางกอกน้อยนะฮะยังมีเอกสารและก็แผนที่ฝรั่งเขียนขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายระบุที่ตั้งของบางกอกอยู่ครอบคลุมระหว่างปากคลองทั้งสองฟากอีกด้วย
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ